อันนี้มันไม่ใช่มายากลแต่มันเป็นการทดสอบความจำ
อือฮึ ครับ
เป็นคนความจำดีไหมฮะ
พอได้อยู่
เดี๋ยวผมจะสุ่มมาเปิดข้างหน้าไม่รู้ได้อะไรนะฮะ อ่ะ จำง่ายเลย
อือฮึ
อ่าเป็น เอโพแดงนะอ่าทำมือไว้อ่าหนีบไว้อ่าผมถามคุณดิว่าตอนนี้หนีบอะไรอยู่ฮะ
ครับผม เอบัวแดงครับ
ให้ลองเปิดดูทีหนึ่งว่ามันใช่ป่ะลองหงายเนี่ยลองหงายอ่าลองหงายดู
ผมแอบดูนะ โอเค
ยังเป็นยังยังเป็นเอโพแดงอยู่นะอ่าโอเอโพแดงอยู่
ยังเป็นยังเป็นเอบัวแดงอยู่ เอบัวแดงอยู่
อ่ะอันนี้เอโพดำ
ครับผม
อันนี้เอโพแดงนะฮะอ่าโพดำเปลี่ยนกับโพแดงอ่าเน็ตอ่าเน้น
อือฮึ อ่า
อ่าหนีบแน่นๆหนีบแน่นๆอ่าตะกี้
โอเค เนี่ยอันนี้แน่นอนอันนี้เอโพดำแล้ว
อ่าอ่าแน่นๆนะอ่าตะกี้ผมเปลี่ยนช้าๆคราวนี้ผมจะเปลี่ยนเร็วๆ
ครับ อือฮึ
อ่าเอาต่ำๆนิดนึงอ่าตรงนี้สวยอ่าไม่ต้องไม่ต้องคลายออกผมเปลี่ยนได้นะครับหนึ่งสอง
ได้ครับ
ชึบเนี่ยเปลี่ยนละ จริงๆ
ไม่ได้เปลี่ยน เอโพดำเหมือนเดิมครับเพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกเลยว่าไม่ได้เปลี่ยน
โอ้โห
มั่นใจ
หลอกยากแล้วอย่างนี้อ่ะงั้นผมเสียบไปไม่รู้อะไรอาจจะไม่ได้เปลี่ยนจริงก็ได้อ่ะคราวนี้ผมถามว่า
ครับ
อะไรอยู่ข้างล่างอะไรอยู่ข้างบน
เอโพดำอยู่ข้างล่างเอโพแดงอยู่ข้างบน
แสดงว่าไม่ได้ชื่อว่าเปลี่ยนจริงเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับผมว่าไม่ได้เปลี่ยน
น้องว่าอะไรอยู่ข้างล่างอะไรอยู่ข้างบนตะกี้น้องดูอยู่ตลอด
ดำล่างแดงบน
อืมเหมือนกันดำดำล่างแดงบน
แทงสวนได้นะมันจะมีคนถูกคนหนึ่งถ้าแทงสวน
แต่ว่าแดงล่างดำบน
อือฮึ
เออนี่มัน
อ่าโอเคนี่มาไม่เหมือน
อ่ามาฉีกมาฉีก
อืมอืม
มันจะมีคนถูกคนหนึ่ง อ่ะลองเปิดดูครับ
เปิดทีละใบแต่ว่า
เปิดได้สองใบเลยครับ
อ่ะ อุ้ย มันเป็นไปไม่ได้
อุ้ย ยัง
ช็อกเลย
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ